รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกๆรอยยิ้มแห่งความสำเร็จ กว่าจะได้มาลงทิศมาเท่าไหร่ ล้มล้มแล้วลุกสร้างทำด้วยใจ กว่าจะมีเส้นทางของตัวเอง ผู้คนมากมายบนหนทางชีวิต ออกเดินอย่างไรจุดหมาย จะพาไปมองบอกและชี้ทางให้ สั่งหวังเพิ่มกำลังใจ พวกเราพร้อมเป็น เข็มทิศอาชีพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเข็มทิศอาชีพ รายการที่จะชี้ช่องทางสร้างเสริมอาชีพให้กับคุณผู้ชม ได้นำไปต่อยอดพัฒนา เพื่อเป็นอาชีพที่ยั่งยืนในอนาคตได้ค่ะ กับดิฉันฝ้ายธนวรรณเถามูลค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงราชินีผลไม้ฝ้ายเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็ต้องนึกถึงมังคุดเป็นอย่างแรกเลยค่ะ เพราะด้วยตัวของเนื้อมังคุดนะคะ ที่มีความขาวมีความฟู แล้วรสชาติก็มีความหวานอมเปรี้ยวเรียกได้ว่าอร่อยน่ารับประทานเลยทีเดียวค่ะ และในประเทศไทยของเรานะคะ ก็ได้มีการปลูกมังคุดมาเป็นระยะเวลายาวนาน และทั้งยังได้มีการกล่าวถึงในบทพระราชนิพนธ์เรื่องรามเกียรติ์ในสมัยรัชกาลที่ 1 ด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ ทางรายการของเราจะพาคุณผู้ชม ไปดูการทำน้ำพริกเผามังคุด และเส้นจันทร์ผัดซอสมังคุดนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปอยู่กันที่กลุ่มแม่บ้านเกษตรปลายคลองค่ะตำบลคมบางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ พูดถึงจังหวัดจันทบุรีกันแล้ว ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ปลูกผลไม้รากไม้หลากหลายชนิดด้วยกันค่ะ แล้วก็หนึ่งในนั้นเลยนั่นก็คือมังคุด แต่สาเหตุที่เขาได้มีการเลือกนำมังคุดมาแปรรูป เพราะพบปัญหาที่จำนวนของมังคุดมีปริมาณที่เยอะล้นตลาด แล้วราคาก็ค่อนข้างตกต่ำค่ะ จึงได้นำมาแปรรูปกลายเป็นน้ำพริกเผามังคุดเกิดขึ้น แต่ว่าวิธีการทำจะน่าสนใจแล้วก็น่ารับประทานแค่ไหนเราไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจิรฐามีผิวนะคะ เป็นประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรปลายคลองนะคะอำเภอเมืองของจังหวัดจันทบุรีแล้วนะคะ ประวัติความเป็นมาของกลุ่มนะคะ สถานที่ผลิตเนี่ยนะคะ เราได้งบจากของกรมส่งเสริมวิชาการเกษตรนะคะ ที่ให้งบเรามาทำเป็นโรงเรือน เราจะมีโรงเรือนกลางของเรานะคะ แล้วเราจะได้งบมาประมาณ 2 ล้านกว่า โดยมาทำเป็นโรงเรือนสักประมาณเกือบล้านค่ะแล้วนอกนั้นก็จะเป็นอุปกรณ์เป็นบางส่วนเป็นบางตัวนะคะ สาเหตุที่เรารวมกลุ่มกันก็เพราะว่าตอนช่วงปีประมาณ 45 46อะค่ะ เรามีปัญหาเรื่องทุเรียนหมอนทองล้นตลาดแล้วราคาถูกมาก กิโลหนึ่งประมาณ 20 บาท เราก็เลยเอาทุเรียนมาทอดนะคะ สินค้าเริ่มแรกของเราก็คือเป็นทุเรียนทอดนะคะ เราก็เอาทุเรียนของเรามาทอดแล้วเราก็จำหน่ายไปเรื่อยๆ พอตอนหลังมันก็มีอยู่อีกช่วงหนึ่งที่มังคุดของเราราคาก็ตกอีก กิโลหนึ่ง5 บาท แต่ค่าคนเก็บนะคะ 3 บาทไปแล้ว ชาวสวนเราดูแลมาตลอดทั้งปี แล้วเราได้แค่ 2 บาท คือมันไม่คุ้ม ทางกลุ่มเลยก็คิดว่าเราจะแปรรูปอะไรอีกเพื่อช่วยชาวสวนหรือช่วยตัวเราเองอะค่ะ เราก็ดูว่าเรามีผลผลิตตัวไหนที่เราทำได้ เราก็ทำเป็นมังคุดกวนนะคะ เราก็ทำมังคุดกวนมา แล้วก็ทำเป็นสละกวนนะคะแต่ตอนนี้สินค้าตัวใหม่ของเราก็คือน้ำพริกเผามังคุด โดยที่เราก็ยังยึดหลักใช้วัตถุดิบในพื้นบ้านของเราเนี่ยมันเป็นตัวที่ว่าเป็นวัตถุดิบหลักของเรานะคะ เราก็ทำเป็นน้ำพริกเผามังคุดค่ะ ทางกลุ่มของเรานะคะก็ได้คิดค้นสินค้ามาเรื่อยๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของเรานะคะ ก็คือเป็นเส้นจันทร์ผัดซอสมังคุดนะคะแต่ผลิตภัณฑ์เส้นจันทร์ผัดซอสมังคุดของเราเพิ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่โดยที่เรายังไม่มีอย.นะคะแพคเกจจิ้งของเราก็ยังกำลังพัฒนาอยู่นะคะ แต่สำหรับน้ำพริกเผามังคุดนะคะ เราได้อย.แล้ว เราคัดสรรโอท็อปปีนี้นะคะ เราก็ได้4 ดาวค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะนำเสนอเป็นน้ำพริกเผามังคุดนะคะ วัตถุดิบที่เราใช้นะคะ ก็คือเป็นพริกใหญ่นะคะ หอมนะคะ หอมเราก็ไปแกะเปลือกให้เรียบร้อยนะคะ กระเทียม แล้วหอมกับกระเทียมนี้นะคะ แล้วก็พริกเราก็หั่นให้มันละเอียดนิดนึง แล้วเราก็เอาไปคั่วให้เหลืองให้หอมนะคะ ทั้ง3อย่างนี้นะคะ คั่วให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราคั่วนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็เอาทั้ง หอมกระเทียมพริกเนี่ยไปปั่นรวมกัน แล้วเราก็จะได้ตัวนี้นะคะ วัตถุดิบที่สำคัญอีกตัวหนึ่งคือมังคุดนะคะ มังคุดที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้มังคุดลูกดำมังคุดที่ตกไซส์ที่ราคาต่ำที่เราไม่สามารถที่จะส่งออกได้เราก็เอามาแปรรูปเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าให้วัตถุดิบของเรานะคะ โดยเราแกะเนื้อมังคุดนะคะแกะเนื้อมังคุดพอเราได้เนื้อมังคุดเสร็จนะคะเราก็เอาเนื้อมังคุดที่เราได้เนี้ยเอาไปปั่น ให้ละเอียดนะคะ แล้วเราก็จะใช้วิธีการลวนเนื้อมังคุดให้มันแห้งเราก็จะได้ตัวนี้นะคะจากนั้นเราก็พักไว้ก่อนนะคะ เครื่องปรุงที่เราใช้นะคะเรามันก็จะมี น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บเนี่ยถ้าเป็นน้ำตาลมะพร้าวจะมีกลิ่นหอมนะคะน้ำตาลทรายขอเป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ เกลือ น้ำมะขามเปียกค่ะ สำหรับคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์นะคะเราจะไม่มีน้ำปลาสูตรของเราก็คือสูตรมังสวิรัติเพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็นซีอิ๊วนะคะเป็นซีอิ๊วขาวค่ะแล้วก็มีน้ำมันนะคะที่เราใช้ค่ะ ส่วนผสมนะคะเราจะใช้พริกใหญ่นะคะพริกใหญ่ประมาณ1กิโลค่ะ นะคะแล้วก็หัวหอมหอมเราก็ใช้กิโลนึงนะคะ กระเทียมก็กิโลนึงค่ะ มังคุดสำหรับมังคุดนะคะเนื้อมังคุดเนี่ยเราจะใช้เยอะนิดนึงเนื้อมังคุดตัวนี้นะคะเราจะใช้เนื้อสดเนี่ยประมาณ5กิโลนะคะแล้วรวนออกมาแล้วมันจะเหลือประมาณ2กิโลครึ่งประมาณ2กิโลครึ่งค่ะ น้ำตาลปี๊บ2กิโลค่ะ น้ำตาลทราย2กิโลนะคะเกลือเราจะใช้ประมาณ120กรัมนะคะ น้ำมะขามเปียกเราจะใช้กิโลนึงนะคะ ซีอิ๊วขาว750กรัมค่ะ น้ำมันพืชเราจะใช้ประมาณ2ถุงนะคะหรือ2ลิตรค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะใส่น้ำมันไปนะคะประมาณ2ลิตรนะคะ เปิดเครื่องปั่นนะคะหลังจากนั้นนะคะก็เอาหอมกระเทียมกับพริกที่เราเอาไปคั่วจนหอมแล้วแล้วเราเอาไปปั่นรวมกันเรียบร้อยแล้วนะคะใส่กระทะเลยค่ะ ให้มันหอมแล้วเราก็ผัดไปสักพักหนึ่งนะคะกวนไปสักพักหนึ่งให้มันหอมค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่เนื้อมังคุดที่เรารวนไว้เรียบร้อยแล้วลงไปเลยค่ะแล้วก็กวนให้เข้ากันสักพักหนึ่งนะคะ เราจะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะน้ำตาลปี๊บเราเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะซึ่งจะมีกลิ่นหอมค่ะเราจะใส่ไปประมาณ2กิโลนะคะ ใส่น้ำตาลทรายขอเป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะซึ่งจะดีต่อสุขภาพเราไม่ได้ฟอกเป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ น้ำตาลทรายแดงที่เราใส่นะคะจำนวน2กิโลนะคะ พอเราใส่เสร็จแล้วนะคะเราก็กวนให้น้ำตาลละลายสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ส่วนผสมต่อไปนะคะก็คือเกลือนะคะจำนวนประมาณ120กรัมค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวซึ่งน้ำพริกเผามังคุดของเราเนี่ยนะคะจะดีตรงที่ว่าเราจะไม่ใส่น้ำปลาสำหรับคนที่กินมังสวิรัติจะใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะเราจะใช้ซีอิ๊วขาวจำนวนน้ำหนัก750กรัมหรือ1ขวดนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำมะขามนะคะใช้น้ำมะขามประมาณ1กิโลค่ะแล้วก็กวนไปจนกระทั่งเข้ากันค่ะเราก็ลองชิมรสได้เลยนะคะ หลังจากที่เรากวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ตักใส่ภาชนะนะคะเพื่อที่จะไปบรรจุในขวดแก้วนะคะซึ่งสมัยก่อนเราจะใช้ขวดพลาสติกในการบรรจุจนกระทั่งเราได้ความรู้จากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณีของจังหวัดจันทบุรีนะคะอาจารย์ก็ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับ การยืดอายุน้ำพริกโดยใช้ขวดแก้วแทนขวดพลาสติกจากเดิมนะคะก่อนที่เราจะบรรจุขวดกับฝาเนี่ยเราจะต้องเอาไปต้มเพื่อการฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยก่อนนะคะถึงเราจะเอามาบรรจุนะคะเพื่อที่จะยืดอายุของเราเพราะว่าเราไม่ใส่สารกันบูดเราไม่ใส่ผงชูรสค่ะ การที่เราใช้บรรจุคือเราใช้ความรู้จากพื้นฐานจากที่เราภูมิปัญญาของเราเองเราค้นพบของเราเองว่าเราจะตักเราจะอะไรขวดมันจะเลอะเราไม่มีเครื่องบรรจุน้ำพริกนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาวิธีโดยใช้ภูมิปัญญาของตัวเราเองนะคะว่าเราจะทำยังไงที่ให้เราสะดวกรวดเร็ว เราก็ใช้วิธีนี้นะคะ น้ำหนักสุทธิประมาณ250กรัมนะคะหลังจากที่เราได้น้ำหนักเรียบร้อยเราก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ หลังจากที่เราบรรจุขวดเรียบร้อยแล้วนะคะเราปิดฝาเรียบร้อยเราชั่งน้ำหนัก เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเอาไปต้ม ไปใส่หม้อต้มนะคะโดยเราจะต้มในน้ำเดือดประมาณ5นาทีน้ำเดือด100องศาเนี่ยนะคะประมาณ5นาทีนะคะเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อ หลังจากที่เราต้มแล้วเราก็เอาขึ้นมาพักไว้ประมาณสัก1นาทีแล้วเราก็เอาไปใส่ในน้ำเย็นให้น้ำไหลผ่านนะคะ เป็นการฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราผ่านการน็อกน้ำเย็นเรียบร้อยแล้วก็ผึ่งให้แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะคือการที่ว่าเราจะเอามาแปะสติกเกอร์ค่ะ
โอ้โฮคุณผู้ชมค่ะแค่ดูขั้นตอนในการทำน้ำพริกเผามังคุดแล้วบอกเลยคำเดียวว่าอร่อยแน่นอนค่ะและรวมไปถึงขั้นตอนในการทำนะคะก็มีความสะอาดแล้วก็ปลอดเชื้อฆ่าเชื้อเป็นอย่างดีจึงไม่แปลกใจเลยค่ะที่จะได้รับมาตรฐาน OTOP ถึง4ดาวและยังได้รับอย.ด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาได้มีการต่อยอดพัฒนานะคะในการทำเป็นเส้นจันทร์ผัดซอสมังคุดซึ่งฟังแล้วอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะมันมีความแตกต่างจากการทำเส้นจันทร์ผัดซอสทั่วไปหรือเปล่าปกติเนี่ยเขาจะใส่ตัวมะขามเปียกเข้าไปนะคะซึ่งรสชาติก็จะออกมาลักษณะแบบหวานๆหน่อยแต่ว่าที่นี่เขามีการดัดแปลงนะคะนำตัวน้ำแล้วก็เนื้อของมังคุดใส่เข้าไปรสชาติหรือว่าหน้าตาจะน่ารับประทานแค่ไหนแล้วก็ขั้นตอนจะยุ่งยากหรือเปล่าเราไปรับชมกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะสินค้าตัวนี้จะเป็นสินค้าตัวใหม่นะคะที่เราเริ่มพัฒนาต่อยอดจากน้ำพริกเผามังคุดของเรานะคะเป็นเส้นจันทร์ผัดซอสมังคุดค่ะโดยเรามีส่วนผสมนะคะเป็นพริกแห้งนะคะพริกหยวกแห้งที่เราเอามาแช่ให้มันนุ่มเพื่อสะดวกในการปั่นนะคะจำนวนครึ่งกิโลค่ะ กระเทียมก็ครึ่งกิโลนะคะ หอม1กิโลค่ะ แล้วก็เนื้อมังคุดนะคะที่เราปั่นแล้วกิโลหนึ่งนะคะ น้ำมะขามเปียก1กิโล เกลือ60กรัมนะคะ น้ำตาลทรายแดง1กิโล น้ำตาลอย่างดีเลยนะคะ750มิลลิลิตรนะคะ น้ำตาลปี๊บ1กิโลค่ะแล้วก็เป็นน้ำตาลอ้อยนะคะ1กิโลค่ะแล้วก็มีสับปะรดนะคะ1กิโลนะคะ เราจะใช้น้ำมันประมาณ1ลิตรนะคะ แล้วก็ตั้งไฟให้ร้อนนะคะ แล้วก็เอาส่วนประกอบของเราที่เตรียมไว้เอาไปปั่นมีหอมกระเทียมพริกมังคุดสับปะรด แล้วหลังจากนั้นเสร็จเราก็เอาเทใส่กระทะได้เลยนะคะ ใส่สับปะรดด้วยค่ะ มันเป็นอาหารพื้นบ้านของเรานะคะ อันนี้มังคุดนะคะที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเป็นซอสมังคุด เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีส่วนผสมของมังคุดด้วยค่ะ อันนี้เป็นหอมกระเทียมที่ปั่นนะคะ จากนั้นเราจะใช้ไฟแรงเพื่อที่จะให้หอมกระเทียม จะได้หอมค่ะ เราจะต้องคนจนกว่าหอมกระเทียมจะหอมนะคะ เครื่องปรุงในนี้จะต้องหอมค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ โดยที่เราจะใส่น้ำตาล เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เป็นน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทรายแดงค่ะ จำนวน1 กิโลนะคะ น้ำตาลอ้อยค่ะ น้ำปลานะคะ เกลือค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียกเราเวลาใส่เราก็จะทยอยใส่นิดนึงนะคะ คือมะขามเปียกกับแต่ละล็อตคือความเปรี้ยวจะไม่เท่ากันนะคะ ประมาณ1 กิโล หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันจนกระทั่งน้ำตาลละลาย แล้วก็ชิมรสดูได้นะคะ สมัยก่อนเขาจะไม่ได้เรียกก๋วยเตี๋ยวผัดปูนะคะ เขาจะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวแดงนะคะ เวลาเราใช้เส้นผัดเส้นมันจะสีแดงๆจะออกสีแดงๆเขาจะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวแดง เวลามีงานบุญหรืองานอะไร เขาก็จะมีการผัดก๋วยเตี๋ยวแทบทุกงานค่ะ เป็นอาหารพื้นบ้านของเมืองจันทร์นะคะ แต่คราวนี้ที่เราทำวันนี้นะคะ เราจะมีส่วนผสมโดยการที่เราเอาภูมิปัญญาของเราโดยใช้อาหารพื้นบ้านของเรานะคะกับผลไม้พื้นเมืองของเราคือมังคุดมาเป็นส่วนผสมทำเป็นซอสมังคุด เพื่อที่จะเราใช้ผัดเส้นจันทร์นะคะ อันนี้เราก็ชิมรสนะคะ ได้แล้วค่ะ อร่อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ปิดไฟแล้วเราก็บรรจุใส่ถุงเลยนะคะโดยถุงนี้มันจะเป็นถุงรีทอร์ตที่เราสามารถ เอาไปต้มแล้วก็น็อกน้ำเย็นเหมือนที่เราทำน้ำพริกเผามังคุดเลยนะคะแล้วเราก็ไปบรรจุเป็นแพ็คแบบนี้นะคะเราขายพร้อมเส้นนะคะ ถุงนี้นะคะจะได้ประมาณจานหนึ่งค่ะ สำหรับ2คนนะคะ ต่อไปนะจ๊ะนะคะจะเป็นขั้นตอนการผัดเส้นจันทร์ผัดซอสมังคุดนะคะครั้งแรกเลยนะคะเราจะต้องเอาเส้นเนี่ยนะคะ ไปแช่น้ำประมาณครึ่งชั่วโมงหรือถ้าเราต้องการด่วนก็คือเอาไปลวกน้ำแล้วพอจับว่าให้เส้นนิ่ม เราก็จะใช้ได้เลยนะคะแล้วเราก็จะใช้น้ำซอสที่เรามีอยู่ในถุงนี้นะคะตั้งกระทะแล้วก็เอาน้ำซอสใส่เลยค่ะ พอน้ำซอสเราเดือดแล้วนะคะเราก็ใช้เส้น ใส่ได้เลยค่ะแค่ง่ายๆนะคะ เอาเส้นลงไปใส่ได้เลย จากเส้นที่เราแช่แล้วเนี่ยนะคะใส่ได้เลยค่ะ แล้วเราก็ผัดค่ะ แค่นี้แหละค่ะขั้นตอนง่ายๆนะคะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งเส้นแห้งค่ะ อันนี้นะคะเราผัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งเส้นแห้งแล้วนะคะอันนี้เส้นเราแห้งแล้วนะคะเราใช้ได้แล้วนะคะ ใช้ได้แล้วเราก็เทใส่เลยค่ะนี่นะคะ เส้นจันทร์ของเรานะคะเส้นจะเหนียวนุ่มนะคะ เราก็ผึ่งไว้สักพักหนึ่ง ต่อไปนี้จะเป็นขั้นตอนที่เราจะเอากุ้งเราจะใส่กุ้งหรือเราจะใส่หมูหรือเราจะใส่ปูก็ได้นะคะถ้าเป็นปูจะเป็นปูกระตอยตัวเล็กๆก็เอาไปทอดก่อนนะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้กุ้งนะคะเราก็ตั้งน้ำ เราจะใช้น้ำซอสมังคุดของเราเนี่ยนะคะตั้งไฟให้เดือดนะคะแล้วเราก็จะเอากุ้งใส่เราจะใช้ อะไรก็ได้นะคะจะเป็นปูก็ได้นะคะหมูก็ได้นะคะแต่คราวนี้เราจะใช้กุ้งนะคะเอาลงไปผัดค่ะ เอาลงไปผัดให้สุกนะคะ ถ้าเป็นปูนะคะ เราก็จะใช้ปูกระตอย เป็นปูกระตอย เป็นปูตัวเล็กๆอะค่ะ เราเอาไปทอด แล้วเราถึงค่อยเอามาผัดกับน้ำซอสมังคุดอีกทีนึงนะคะ เราจะกินกับปูก็ได้ กินกับกุ้งก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จะมีผัก โดยใช้เรากินแหนมกับผักกุ้ยช่าย แล้วก็ถั่วงอกค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ให้กุ้งสุกก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ผัดได้ที่แล้วนะคะ กุ้งเราผัดได้ที่แล้ว เราก็ปิดไฟเลยนะคะ ปิดไฟเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็เตรียมเส้นเลยนะคะ เส้นของเราจะเหนียวนุ่มนะคะ แล้วเราก็ใส่กุ้งเลยนะคะ จะเป็นกุ้งหรือจะเป็นปูหรือจะเป็นหมูก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะ ว่าใครจะทานอะไรนะคะ แล้วก็เราก็จะใช้ผัก เราทานกับ ถั่วงอก และกุ้ยช่ายค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พร้อมทานได้เลยนะคะ เป็นเส้นจันทร์ผัดซอสมังคุดนะคะ ถ้าท่านใดสนใจ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรปลายคลองของเรานะคะ ซึ่งจะมีมังคุดกวน สละกวน น้ำพริกเผามังคุด แล้วก็เส้นจันทร์ผัดซอสมังคุดนะคะ สามารถติดตามได้ใน Facebook นะคะ ดาวจันทร์ค่ะ หรือจะโทรติดต่อมาที่ 090-285-8964 นะคะ ทางกลุ่มของเรานะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านจะศึกษาดูงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ โทรมาได้เลยค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ เมนูเส้นจันทร์ผัดซอสมังคุดนะคะพอเราใส่เนื้อสัตว์เข้าไปหรือกุ้งเน้นๆ กุ้งเยอะๆ แบบนี้ บอกเลยว่ายิ่งเพิ่มความอยากรับประทานมากขึ้นทีเดียวค่ะ และนอกจากนี้นะคะที่นี่เขาได้มีการจัดทำเป็นชุดกึ่งสำเร็จรูปของเส้นจันทร์ผัดซอสมังคุดหน้าตาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ที่ผู้ซื้อเนี่ยซื้อไปแล้วสามารถผัดเองที่บ้านก็ได้ จะมีการปรุงรสชาติเพิ่ม หรือว่าใส่เนื้อสัตว์เพิ่ม ก็น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ และอีกหนึ่งกระปุกอันนี้เป็นน้ำพริกเผามังคุดนะคะ ที่ได้มีการแปรรูปมาเรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงที่นี่ยังมีผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่แปรรูปจากผลไม้ ไม่ว่าจะเป็นตัวทุเรียนทอดแล้วก็มังคุดกวน ซึ่งแต่ละอย่างโดยแล้วแต่น่ารับประทานทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะคุณผู้ชมว่าการแปรรูปผลไม้ที่อยู่ท้องถิ่นเดิมจากที่จังหวัดจันทบุรี จะสามารถเพิ่มมูลค่าแล้วก็สร้างอาชีพ เป็นรายได้ในการเลี้ยงครอบครัวได้อย่างดีทีเดียวค่ะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถติดต่อไปได้ที่กลุ่มแม่บ้านเกษตรปลายคลองค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาของรายการเข็มทิศอาชีพในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์ www.etvthai.tv หรือถ้ามีข้อเสนอแนะสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยค่ะ และในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะฝ้ายต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แต่ว่าครั้งหน้าจะพาไปชมกับอาชีพอะไรที่น่าสนใจ ต้องติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ยังมีชีวิต ยังมีเรี่ยวแรงมีลมหายใจ ต้องสู้ต่อไป จะยังไงจะไม่ยอม ไม่หยุดฝัน เพื่อคนที่รัก คนที่รอคอยอยู่ ข้างหลังบนเส้นทางฝัน ยังคงมีทิศทางที่ชัดเจนจะไม่ย่อท้อไม่ยอมแน่ไม่ยอมแพ้ไม่มีข้อแม้ เพราะรู้ว่าในสักวันฝันต้องเป็นจริง เข็มทิศอาชีพ